Hello everyone สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน เอาละวันนี้มาเจอกับครูตุ้มอีกนะคะ ครูสุพิตาจันนุ้ยกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าคุณครูมีอะไรมาฝากน้อง Room in a house นะคะ room ก็คือห้อง in ก็คือใน house ก็คือบ้าน ห้องต่างๆในบ้านนะคะ เรามาดูกันว่ามีห้องอะไรบ้าง มาดูเลยนะคะ บ้านเราต้องมีห้องต่างๆ ใช่ไหมลูก แต่ละบ้านอาจจะมีห้องไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูของครูนะคะ ว่ามีห้องอะไรบ้างที่น้องต้องเรียนรู้นะคะ มาดูกันเลยดูห้องแรกนะคะ bedroom นะคะ ก็คือห้องนอนนะคะลูก bedroom ห้องนอน ทีนี้ในห้องนอนเนี่ย มันจะมีคำกริยาอยู่หนึ่งคำที่น้องจะต้องจำนะลูกนะ ในห้องนอนก็คือ sleep ก็คือนอนนะคะsleep ก็คือนอนนะคะ ลูกมีคำกริยาอยู่ในห้องนอนนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าในห้องนอนเนี่ยมันมีสิ่งของอะไรบ้างหลักๆนะลูกครูยกตัวอย่างมาให้อันดับแรกก็คือ เตียงนอนภาษาอังกฤษก็คือ bed นะคะอันที่สองก็คือหมอน pillow นะคะ pillow ต่อไป lamp โคมไฟ alarm clock นะคะ ก็คือนาฬิกาปลุกนะคะลูก สิ่งต่างๆ พวกนี้ซึ่งจริงๆยังมีอีกมากมาย แต่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูพอเป็นตัวอย่างนะคะ ลูกมีอะไรบ้างมาดูอีกรอบนึงนะคะ กิจกรรมหลักๆคำกริยาที่อยู่ในห้องก็คือ sleep นะคะ ก็คือนอน สิ่งของ bed เตียง pillow หมอน lamp โคมไฟ alarm clock ก็คือนาฬิกาปลุกนะคะลูก นี่คือสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในห้องนอนมาดูห้องต่อไปค่ะ ห้องน้ำ bathroom ห้องน้ำคำกริยาที่อยู่ใน bathroom น้องมาดูนะคะคำแรก take a bath คำที่สอง take a shower ซึ่งแปลว่าอาบน้ำนะลูกนะสองคำนี้มีความหมายเหมือนกัน take a bath take a shower ก็คืออาบน้ำนะลูก take a bath ก็คืออาบน้ำกับอ่างนะลูกนะ อาบในอ่าง ส่วน take a shower อาบฝักบัวนะลูกนะ อาบน้ำกับฝักบัว ต่อไปเรามาดูสิ่งของต่างๆในห้องน้ำมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย โถส้วม toilet นะคะ toilet ต่อไปมีสบู่ soap soap คือสบู่ ต่อไปค่ะ sink ก็คืออ่างล้างหน้านะลูก นะคะ ก็คือ toothpaste ยาสีฟัน ซึ่งยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาพอให้น้องพอเข้าใจนะลูกนะ มาดูคำกริยาที่ใช้มีอยู่ในห้องน้ำก็คืออาบน้ำ take a bath take a shower นะคะ สิ่งของที่ครูยกตัวอย่างมาให้ก็จะมี toilet soap สบู่ แล้วก็ซิงค์อ่างล้างหน้า toothpaste ยาสีฟันนะคะ ต่อไปค่ะ ห้องครัว kitchen ห้องครัวคำกริยาที่อยู่ในห้องครัวก็คือ cook ทำอาหารนะคะลูก ทีนี้เรามาดูสิ่งของต่างๆ อันดับแรกเลยก็คือ pot หม้อ pan กระทะ dish จาน stove เตานะคะ ซึ่งจริงๆก็เหมือนกันยังมีอีกมากมายนะคะ ครูยกตัวอย่างมาให้รู้จักแค่นี้นะลูก มาดูอีกรอบนึงนะคะ cook ทำอาหารเป็นคำกริยาที่ใช้ในห้องครัวนะคะ สิ่งของที่ครูยกตัวอย่างก็มี pot หม้อ pan กระทะ dish จาน stove เตาไฟนะลูก ต่อไปค่ะ living room ห้องนั่งเล่นนะคะคำกริยาที่เราใช้ในห้องนั่งเล่นก็คือ watch แปลว่าดูนะลูก ดูนะคะ มาดูสิ่งของนะคะลูก อันดับแรกเลย sofa นะคะ vase แจกัน Telephone โทรศัพท์ Television ก็คือทีวีที่เราไว้ในห้องนั่งเล่นนะคะ สิ่งของเหล่านี้ ส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องนั่งเล่นนะคะทบทวนอีกรอบนึง watch ดูเป็นคำกริยาที่อยู่ใน ห้องนั่งเล่น living room นะคะ สิ่งที่ครูยกตัวอย่างก็มี sofa vase แจกัน telephone โทรศัพท์ television ก็คือทีวีนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ dining room ห้องรับประทานอาหารนะคะ คำกริยาที่ใช้ในห้องรับประทานอาหารก็คือ eat หรือ have ซึ่งแปลว่ากินนะคะลูก มาดูสิ่งของหลักๆนะคะ Plate จานนะลูก spoon ช้อน table โต๊ะ chair เก้าอี้เห็นไหมคะ สิ่งของหลักๆพวกนี้จะอยู่ใน dining room ห้องรับประทานอาหาร คำกริยาก็คือ eat หรือ have กินนะคะดูอีกรอบหนึ่งนะลูกนะ plate จาน spoon ช้อน table โต๊ะ chair เก้าอี้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็น garage โรงรถนะคะ ที่จอดรถนั่นเอง park คำกริยาก็คือจอดนะคะลูก เราเอาไว้สำหรับจอดรถนั่นเองนะคะ ดูสิ่งของนะคะ อันแรกเลยก็คือ car รถยนต์ ส่วนที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวครูยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้นะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ในโรงรถ อาจจะอยู่ในบ้าน อาจจะอยู่ในครัวก็ได้นะลูกก็คือ broom ไม้กวาดนะคะ นี่ครูเพิ่มเติมให้นะคะ broom ไม้กวาด mop ไม้ถูพื้น bin ถังขยะนะลูกนี่ครูเพิ่มมาให้ ซึ่งพวกนี้อาจจะอยู่ในห้องต่างๆอะไรพวกนี้ก็ได้ นะคะ เอาละทีนี้ นักเรียนใช้หนังสือ หนังสือเรียนเสริมคุณภาพแม็กนะคะ ใช้เล่มนี้เหมือนเดิม แล้วลูกก็ใช้ไปหน้า8หน้า8มันจะมีงานลูกอยู่2ช่วง อันบนเนี่ย ไม่ทำนะลูก อันบนยังไม่ทำ ให้หนูทำที่แบบฝึกที่3นะลูก แบบฝึกที่3เนี่ยมันจะเป็นคำศัพท์มีอยู่ประมาณ24คำ ก็เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้ควรอยู่ในที่ใดพิจารณาแล้วเขียนลงในช่องว่างหน้า9นะคะ หน้า9ก็จะมีคำว่า house บ้าน school โรงเรียน ขอให้หนูแยก คำศัพท์เหล่านี้ อันไหนบ้างอยู่ในบ้าน อันไหนบ้างอยู่ในโรงเรียนนะลูกครูยกตัวอย่างง่ายอย่างเช่นคำแรกโซฟาก็อยู่ที่บ้านนะคะ chair อยู่ที่โรงเรียน ถามว่าอยู่บ้านได้ไหม ได้ค่ะ ได้เหมือนกัน แล้วแต่ลูกจะใส่ยังไงก็ได้นะคะ ต่อไปแบบฝึกที่ 4เขาบอกว่าคำเหล่านี้ต้องขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ ลองเขียนดูนะ ให้น้องเนี่ยเขียนคำที่เขากำหนดให้โดยให้น้องขึ้นต้นตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะลูก ที่เหลือก็เป็นตัวพิมพ์เล็กเหมือนเดิมนะคะ นี่คือภาระงานหนึ่งชิ้นที่นักเรียนต้องทำนะลูก อีกอันนึงเป็นภาระงานนี่ใบงานภาษาอังกฤษตัวนี้ ให้นักเรียนทุกคนนะลูก ลอก โจทย์ลงในสมุดแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะ มาเฉลยให้นะคะ ให้น้องทำเป็นภาระงาน เดี๋ยวถ้ายังไงคุณครูจะส่งให้ไปในไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะลูก โอเคสำหรับวันนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะลูก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเรื่องอะไรเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ